นิทานเรื่องไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ ไปเที่ยวสวนสัตว์ นัดรีบไปห้องน้ำและอาบน้ำ หลังจากนั้นนิดก็ช่วยเขาแต่งตัว ขณะเดียวกันคุณแม่ทำอาหารเช้า คุณพ่อทำความสะอาดรถ หลังเวลา 7 นาฬิกาพวกเขารับประทานอาหารเช้าในครัว หลังจากนั้นพวกเขาขึ้นรถและคุณพ่อก็ขับรถไปสวนสัตว์ พวกเขามาถึงสวนสัตว์เวลา 9 นาฬิกา พอซื้อตั๋ว 4 ใบสำหรับทุกคน ดูนั่นสิ ตัวอะไรครับคุณแม่ นัดถาม เสือจ้ะลูก แม่บอกเขา มันดูเหมือนแมวจัง นัดพูด นัดเห็นลิงหลายตัว เธอซื้อกล้วยให้พวกมันกิน พี่นิดทำไมไม่เอากล้วยไปให้ลิงกินบ้างครับ นัดถาม พี่นิดทำไมไม่เอากล้วยไปให้เสือกินบ้างครับ เสือไม่ชอบกินกล้วย มันชอบกินเนื้อจ้ะ นิดตอบ คุณพ่อผมขอไปซื้อไอศครีมร้านนั้นได้ไหมครับ นัดถาม ได้เลยลูก คุณพ่อพูด ขณะที่นัดกำลังซื้อไอศครีม มีช้างเชือกหนึ่งเดินมาข้างหน้าเขา เขาจึงอยากขี่ช้างเชือกนั้น นิดนัดอยู่ไหน แม่ถาม นัด ไม่ทราบค่ะ นัดตอบ ช่วยแม่หาน้องให้พบหน่อยลูก แม่พูดอย่างกังวล นั่นไง เขากำลังอยู่บนหลังช้างค่ะ นิดตะโกนอย่างตื่นเต้น นัดโบกมือให้คุณพ่อคุณแม่และนิด เขามีความสุขมาก